เรียกได้ว่าถ้ามีดราม่าผมก็กลับมาอีกครั้งครับกับขยี้Z News ตอนนี้ครับก็ต้องขอบอกเลยฮะว่ากระแสแรงสุดๆเลยทีเดียวกับซีรีส์เด็กใหม่ซีซั่นสอง การกลับมาอีกครั้งครับของแนนโนะครับที่รอบนี้เนี่ยตัวซีรีส์ครับก็ได้มีการขยายสเกลเรื่องออกไปให้ใหญ่มากขึ้นด้วยการมาของตัวละครใหม่อย่างยูริ วันนี้ฮะเราจะไม่ได้มารีวิวตัวซีรีส์แต่อย่างใดครับ เพราะสิ่งที่ผมจะขอพูดถึงในวันนี้ก็คือดราม่าจากการดูเถื่อนฮะ ซึ่งต้องขอบอกเลยครับว่าน่าสนใจมากในหลายประเด็น รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับซีรีส์เด็กใหม่นั้นนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเป็น Exclusive สำหรับ Netflix โดยเฉพาะไม่สามารถหาดูได้จากช่องทางอื่นแล้วครับ และซีซั่นที่สองนี้นะครับก็ได้เลิกฉายแบบสตรีมมิ่งในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวซีรีส์เนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับที่ล้นหลามจากแฟนๆ รวมไปถึงการตลาดที่โปรโมทแบบดุดันด้วยอีกทาง จึงไม่แปลกเลยครับที่ซีรีส์เด็กใหม่จะขึ้นมาติดเทรนด์ฮิตเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยเรา แม้แต่วันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผมกำลังทำข้อมูลอยู่นี้ครับ ก็ยังคงติดเทรนด์อันดับหนึ่งอยู่ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูกันนะครับ จะได้คุยกับคนอื่นเขารู้เรื่อง แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องประเด็นดราม่าหลักของเรานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกครับว่า ตอนนี้นะครับมีจำนวนคนที่แยกแยะเรื่องของการแสดงกับชีวิตจริงไม่ออกอยู่ครับ เพราะว่านิ้งนะครับนักแสดงที่รับบทตัวละครใหม่อย่างยูริ ก็ได้ออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะครับว่า ตนเองนั้นนะครับได้รับการคุกคามจากหลากหลายบุคคลครับที่เกิดความไม่พอใจในตัวบท หรือในตัวละครอย่างยูรินะฮะแล้วก็ได้ส่งข้อความส่วนตัวมาด่าทออย่างเยอะแยะมากมาย จนทำให้เจ้าตัวนั้นนะครับเกิดความรู้สึกที่แย่ขึ้นมา ซึ่งก็ถือว่าแปลกดีนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่คิดว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วจะยังมีเหตุการณ์ประมาณนี้โผล่มาให้เห็นอยู่ พาให้นึกถึงสมัยหัวเกรียนเลยครับ ที่มีความประมาณว่านางร้ายละครดังหลายคนครับ ถึงขั้นไปเดินตลาดได้ลำบาก เพราะว่าจะโดนแม่ค้าเนี่ยเขวี้ยงเปลือกทุเรียนใส่เอา ยังไงใครที่อินกับหนังซีรีส์หรือว่าละครจนมากเกินไปครับ ก็ขอให้เปลี่ยนความคิดกันเสียใหม่นะฮะ เพราะว่าการคุกคามตัวบุคคลโดยไร้เหตุผลเนี่ยผิดกฎหมายและศีลธรรมยังไงก็เพลาๆลงหน่อยครับ และหัดแยกแยะให้ได้นะครับ ว่าอะไรเนี่ยควรหรือว่าไม่ควรครับ กลับเข้าเรื่องของเราครับ แน่นอนว่ากระแสตอบรับที่ดีของซีรีส์นั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทางผู้ผลิตนั้นต้องการอยู่แล้ว และเราก็คงไม่ปฏิเสธนะครับว่าช่องทางในการดูเถื่อน หรือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ในบ้านเรานั้นค่อนข้างเข้าถึงง่ายจริงๆครับอย่าว่าแต่ซีรีส์เลยฮะฝั่งอนิเมะเองก็ใช่ย่อยครับ ทุกวันนี้ครับมีอนิเมะถูกลิขสิทธิ์หลายเรื่องครับที่สามารถดูได้ฟรี แต่พอ search หาดูด้วย Search Engine อย่างเช่น Google แล้วนะครับ กลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์ที่โผล่มาหน้าแรก หรือว่าช่วงบนๆเนี่ยมักจะกลายเป็นช่องทางผิดลิขสิทธิ์เสียส่วนใหญ่ครับ ส่วนประเด็นของ Nano ซีซั่นสองนี้ ถึงขั้นกับโผล่มาในแพลตฟอร์มโซเชียลเน็ตเวิร์กยอดนิยมอย่าง Facebook กันเลยทีเดียว กลายเป็นว่ามีคนจำนวนไม่น้อยครับ ที่อึ้งและตกใจกับการสตรีมมิ่งเรื่องนี้กันอย่างโจ๋งครึ่มครับ และต้องขอบอกเลยครับว่าไม่ได้สตรีมกันเพียงแค่เพจเดียวนะครับ มีหลายเพจมาก และทำเป็นเล่นไปฮะ ยอดคนดูสดในแต่ละเพจที่ได้กันไปเนี่ย ต้องขอบอกเลยครับว่าบรรดาสตรีมเมอร์เนี่ย เห็นยอดแล้วก็ได้แต่กำหมัดครับ เพราะว่าคนดูนะครับมีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่น ลามไปจนถึงหลักแสนก็ยังมีครับ ยอดแบบนี้นะครับก็ต้องขอบอกเลยว่าแม้แต่เกมยอดนิยมในบ้านเราอย่าง อาร์ โอ วี หรือว่า Free Fire เนี่ยยังทำกันไม่ได้ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ใช่อีเวนต์ใหญ่ระดับประเทศจริงๆ แน่นอนครับว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับ ดราม่าก็ปะทุขึ้นทันที การกลด่าการวิพากษ์วิจารณ์นั้นนะครับ มีกันอยู่รอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามไปถึงตัวแพลตฟอร์มอย่างทาง Facebook เอง ที่บางทีนะครับเราก็สามารถเห็นได้ว่า เฮ้ย มันเป็นโพสต์ผิดกฎหมายชวนเล่นพนันเนี่ย ซื้อ ad มาอย่างชัดเจน หรือว่าโฆษณาเนี่ยโผล่มารัวๆเลยครับแต่ไม่ได้มีการแบนการลบออกอะไรแต่อย่างใดครับ แต่บางคนแค่แชร์เรื่องนั้นนู่นนี่ เอาโดนแบนซะอย่างนั้นครับ ซึ่งก็พานรวมไปถึงพวกรับโพสต์โฆษณาเว็บอย่างว่าด้วยเช่นกันนะครับ ว่าทำไมถึงปล่อยให้มีการโพสต์สิ่งผิดกฎหมายได้แบบโจ๋งครึ่มแบบนี้ ทาง Facebook เองครับก็ดูจะไม่ได้มีการจัดการที่รวดเร็วพอ เพราะไม่เช่นนั้นครับทำไมถึงปล่อยให้คนดูเนี่ยยาวไปจนถึงหลักแสนได้ แถมยังมีหลายเพจเสียด้วยครับนอกเหนือจากนี้ครับก็ยังมีอีกหลายคนที่เข้าไปพยายามให้ความรู้ รวมไปถึงสอบถามกับเหล่าคนที่เฮโลกันเข้ามาดูการสตรีมแบบผิดลิขสิทธิ์นะครับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ มันไม่ควรทำและอย่างครับการจ่ายค่าบริการรายเดือนของ Netflix เนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนักครับ แถมยังหารกันได้ด้วยครับ หรือเอาจริงๆเลยครับ ถ้าอยากจะประหยัดกันแบบสุดๆ ดูจอเดียวหลายๆคนก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเสียด้วยนะฮะแต่สุดท้ายครับแน่นอนครับอย่างที่หลายคนคาดและผมเองก็คาดว่าอย่างนั้นเช่นกันครับ สุดท้ายกลายเป็นการก่นด่ากันครับ ระหว่างฝั่งที่จะพยายามบอกว่าการดูบนเพจ Facebook แบบนี้เนี่ยมันผิดกับอีกฝ่ายครับที่พยายามยกความชอบธรรมของตัวเอง ว่าไม่ได้มีเงินต้องเซฟค่าใช้จ่าย กลายเป็นการถกเถียงอันดุเดือดลากยาวไปจนถึงเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้าง การเมืองและอื่นๆอีกมากมายใน Twitter ด้วยครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าหนังหรือว่าภาพยนตร์นั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัจจัย หรือว่าสิ่งที่มีความจำเป็นขนาดนั้นในชีวิตครับ ผมเข้าใจครับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต้องรัดเข็มขัดกัน ยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้ครับ ยิ่งเข้าใจดีเลย แต่ก็ต้องขอบอกว่ามันไม่มีทางที่จะอ้างขึ้นเลยครับ ว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกได้ครับ ยังไงมันก็ผิดเต็มประตู เพราะว่าชีวิตของเรานั้นสามารถอยู่ได้ไม่ได้มีความลำบากมากกว่าเดิมครับ ถ้าหากเราไม่ได้ดูแนนโนซีซั่นใหม่นี้ เราไม่ได้มีรายได้น้อยลงครับ ถ้าหากเราไม่ได้ดูแนนโนะในขณะเดียวกันครับ การดูผ่านช่องทางละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย เราไม่เสียเงินก็จริงนะครับ แต่รู้หรือเปล่า มันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจผิดกฎหมาย หรือว่าธุรกิจสีเทาด้วยซ้ำครับส่วนทางด้านเพจเด็กใหม่ Official เองนะครับ ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันครับ มีการออกมาโพสต์หยอกล้อสไตล์แนนโนะเพจหนังนะครับ หรือว่าเพจภาพยนตร์ต่างๆ ก็เล่นประเด็นนี้กันอย่างชัดเจน ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ผมก็พูดได้ตามตรงครับว่า ก็ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยครับ ที่ไม่ยอมรับผิด และมีตรรกะที่ค่อนข้างบิดเบี้ยวพอสมควรในเรื่องของลิขสิทธิ์โดยที่พวกเขาและเธอเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้รู้ตัวเลยว่าได้พาตนเองครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา และมีส่วนที่ทำให้คุณภาพชีวิตของตนเอง และการเข้าถึงคอนเทนต์ดีๆเนี่ยลดลง เป็นส่วนหนึ่งของวงจรอุบาทครับที่หลายคนต่างบ่นกลด่ากันว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่ได้มีภาพยนตร์หรือว่าหนังดีๆดู ทำไมเรื่องนี้ไม่มีฉายในไทย ทำไมเรื่องนี้ไม่มีซับไทยหรือพากย์ไทยให้ดู ทำไมฉายในไทยช้า ทำไมไม่มีภาคต่อ หรือแม้แต่ทำไมแพลตฟอร์มที่อยากดูถึงไม่ยอมมาเปิดในไทยเสียทีนั่นเองครับ ก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้นะครับ เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยจะใส่ใจแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์กันมากขึ้นนะครับ แน่นอนฮะว่าเราเนี่ยคงจะไปบังคับจนถึงขั้นตีมือกันไม่ได้นะครับ เฮ้ยว่าอย่าดูหนังเถื่อนนะครับ มันทำกันไม่ได้อยู่แล้ว แต่อย่างน้อยๆครับ ก็ควรจะมีความตระหนักหรือว่าสำนึกกันบ้างว่าการดูหนังผิดลิขสิทธิ์นะครับ ผมยังไงก็เป็นความผิด ไม่มีทางทำให้มันถูกได้ ไม่มีข้ออ้างใดๆที่จะอ้างขึ้นครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่สิ่งบันเทิง มันไม่ได้มีความจำเป็นในชีวิตขนาดนั้นที่จะต้องดู ใช่ครับ แม้แต่ตัวผมเองที่กำลังลงเสียงอยู่ในตอนนี้ ผมยังไม่ได้ดูเลยครับ ผมผมพอดีผมไม่ว่างนะครับ แต่ผมจ่าย Netflix อยู่นะครับ จ่ายรายเดือนอยู่ ผมเองยังไม่ได้ดูเลย ผมยังไม่มีความจำเป็นต้องรีบไปดูอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ ผมไม่รู้จะว่างดูหรือเปล่าเนี่ยทำแต่งานนะครับผม โอเคบ่นกับตัวเองนะครับผม แล้วพบกันใหม่กับขยี้Z News คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรประเด็นไหน ยังไงก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวเด็ดๆแบบนี้ครับ วันนี้ผมชมคุ้งขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ